Mind&Nat
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี สวัสดีทุกคน
ฮะสวัสดีบันนี่
เฮ้ไว้ ว้า
เออ
ว้า
อ่าฮะฮะวันนี้นะเรามาอยู่ที่นี่น่ะ
ที่ไหน
เออที่ทุ่งหญ้ากว้าง
ทุ่งหญ้าบาลี
ฮ่า
ทุ่งหญ้าบาลี
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันแหละ
โว้วันนี้จะสร้างบ้านด้วยแหละ
แต่ที่สำคัญนะเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านด้วยนะวันนี้น่ะ
ใช่ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงกระต่ายนะไม่เอา
ฉันไม่เลี้ยงกระต่ายแต่ว่าฉันมีสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่านั้น
เลี้ยงอะไรดีน่ะ
ฉันจะเลี้ยงน้องหมาแหละว่าแต่ทุกคน้
วู
มีน้องหมาชื่ออะไรกันบ้างน่ะ
วันนี้มีน้องหมาชื่อดี
ดีดีแล้วทุกคนมีชื่อหมาชื่ออะไรคอมเมนต์บอกชายเกิลกับบันนี่หน่อยนะชายเกิลกับบันนี่อยากรู้น่ะ
ใช่ งั้นเราไปสร้างบ้านดีกว่า
แฮะแต่ตอนเนี้ยที่บ้านชายเกิลกับบันนี่น่ะมีน้องหมาอยู่สองตัวยังต้องการชื่อเรียกอยู่น่ะทุกคนช่วยกันตั้งชื่อให้บันนี่กับชายเกิลหน่อยนะ
ง่ายไปดูเลย โอ้นี่เจ้าหมาอยู่กันสองตัวอย่าทะเลาะกันนะเข้าใจปะ
<laughs> นี่ไงน้องหมาของเรา
อยู่กันสองตัวไม่ต้องทะเลาะกันนะเนี่ยต้องเฝ้าบ้านดีๆนะเข้าใจไหมหื
ตัวนี้ชื่ออะไรดีน่ะ
ตัวนี้เจ้าเจลลี่ลองเล็ก
ตัวนี้ชื่อเจ้าเจอรี่ลองเล็กส่วนตัวนี้เจ้าชื่ออะไรดี
ชื่อการ์ตูนวูฟ
ชื่อการ์ตูนวูฟโอเค
ว้าว การ์ตูนวูฟมันกลายร่างได้ด้วยนะชายเกิล
หายมันจะช่วยป้องกันบ้านเราได้อย่างดีเลยใช่ไหมน่ะ
ใช่เจอรี่ลองเล็กก็ช่วยได้นะ
โอ้มันจะไม่ทำลายบ้านเราจริงๆใช่ไหม
มันไม่ทำลายแต่มันจะทำร้ายเราถ้าเกิดว่ามันอากาศร้อนมากๆอะนะหมาก็ต้องฉีดยาพิษสุนัขบ้าไว้ก่อน
โอ้งั้นบันนี่ฉันว่าเธอควรฉีดให้มันไว้ก่อนเลยนะมันจะได้
อ่ะไม่ต้องห่วงบันนี่ฉีดบันนี่แล้วบันนี่ไม่เป็นอยู่แล้วพิษสุนัขบ้านนะแต่หมาสองตัวนี้ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าทางที่ดีนะเราอย่าไปโดนเลือดโดนอะไรของมันดีกว่านะเพราะว่าพิษสุนัขบ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนมันกัดจากน้ำลายหรือโดนเลือดโดนเลือดหมาเนี่ยโอ้ยเราจะเป็นพิษสุนัขบ้าได้
เอิ่มแต่ตอนเนี้ยฉันว่าเธอน่าจะเป็นแล้วแหละ เลือดอาบหูเลย
บันนี่เป็นพิษสุนัขบ้าเหรอ
เก ย เย้ยไปดีกว่าไปดีกว่าแต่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  ฉันว่าทางที่ดีป้องกันไว้ก่อนเธอฉีดยาพิษสุนัขบ้าให้เจ้าสองตัวนี้ดีกว่านะ
ฉีดยาเหรอฉีดยาเจ๊ก ทิ่มไปแล้ว
เฮ้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อะแชะ
อ่าฉันว่ามันน่าจะไม่คลั่งจัดการเราแล้วแหละ
ถูกต้องอาจจะจัดการคนอื่นแต่ไม่จัดการเรางั้นเดี๋ยวเรามาดูบ้านเราดีกว่าตอนนี้เนี่ยเราบ้านเราเนี่ยมีทั้งสุนัขไว้เฝ้าบ้านแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ข้างล่างนะ แฮะ
ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำที่กว้างขวางมากเลยนะมาดูมาดูมีอ่างอาบน้ำด้วยน่ะ
โอ้ โอโทโออาไม่ได้ชอบ
ที่ฉันไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันต้องเวลาจะอาบน้ำที่ต้องลงมาข้างล่างน่ะ
อ่ะก็ไม่เป็นไรห้องน้ำไว้ข้างบนเราก็จะรู้สึกวิววิวหน่อยลมมันเย็นนะนะ
<laughs> งั้นเราขึ้นไปดูบนบ้านดีกว่า
เอ๊มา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 
อ่า
ว้าวนี่มันห้อง living room นี่นาชายเกิลห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะ
ค่ะห้องนั่งเล่นแบบปลอดโปร่งน่ะ
บรรยากาศก็จะชิลๆหน่อย
ถูกต้องเลยบรรยากาศก็จะชิลๆหน่อยอากาศปลอดโปร่งเย็นสบาย
แถมโต๊ะก็ขยับได้ด้วยโอ้เจ๋งมากเลยชายเกิลนี่มันโต๊ะเคลื่อนที่ เอ๊ะเดี๋ยว
<laughs> เหมือนโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือเปล่าน่ะ
โอ้โต๊ะตกล่องไปแล้วโอเคโต๊ะอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา
เออ โอเคงั้นเราไปดูชั้นต่อไปกันดีกว่า
วันนี้ขอเช็คถังแก๊สนิดหน่อยซิว่าเป็นถังแก๊สจริงๆชายเกิลเธอเอาไปลอยไว้ทำไมตรงนั้นเหรอ
โอ้
ว้าว
เอิ่ม
วันนี้เข้าใจแล้วทำไมถึงลอยไว้ตรงนั้นมันอันตรายนี่เอง
เอิ่มไปเถอะเธอยิงมันไปแล้ว
โอ้โหตรงนี้เป็นลานซักผ้าชายเกิลนี่เธอบรรยากาศนี่เธออยากชิลจนถึงต้องเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เลยมันจะชิลมากนะบันนี่ส่วนตรงนี้เรียกว่าเป็นห้องครัวห้องซักล้างนะ
โอ้โห ว้าวแตงโมก็น่ากิน
เอ้าเธอกินไปแล้ว
อร่อยมากเลยแฮะนี่เป็นห้องเก็บของ
ถูกต้อง
ฮึบ โอ้โหนี่บรรยากาศนั่งชิลกินฮอทดอกตรงนี้ด้วยแฮะ
เอ๊ะ ชิลสุดๆไปเลยบ้านหลังนี้น่ะ
โอ้ห้องนอนก็อยู่ตรงนี้เอ๊ะทำไมเข้าไม่ได้เข้าแล้วอืม
เออ
ว้าว
ครบครันใช่ไหมล่ะ
บ้านนี้ชิลจริงเลย ก็ดูสิเห็นวิวตรงนี้ด้วยใช้ก็ขึ้นมาสิ ว้าว
อืม perfect ไปเลยบ้านหลังนี้น่ะแต่ว่าฉันว่านะเวลาเราอยู่น่ะเราไปอยู่บนหลังคากันดีกว่าบันนี่
ไม่เรามาอยู่ตรงห้องครัวดีกว่า
โอเคอยู่ตรงห้องครัวก็ได้ฉันคิดว่านะคงไม่มีตัวอะไรออกมาหรอกเพราะว่าเรามีน้องหมาไว้ป้องกันแล้วถึงสองตัวน่ะแล้วไม่ใช่น้องหมาธรรมดาด้วยเป็นน้องหมาเจอรี่ลองเล็กกับน้องหมา cartoon วูฟ
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วชายเกิลว่าแต่เธอให้อาหารมันหรือยังนะ
เอาอย่างเลย
เออฉันว่ามันน่าจะหิวแล้วนะเนี่ยเออนั่นไงมันวิ่งมาแล้วน่ะฉันว่ามันหิวนะชายเกิล
เออ เออเออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคงจะมาลองหาอาหารเหรอ
อ๋อเออได้ได้ได้งั้นบัดดี้เอาข้าวไปให้มันหน่อยละกันนะ
โอเคบันนี่
กินข้าวซะนะสองตัวบันนี่ให้กินหรูๆเลยนี่แฮมเบอร์เกอร์ซื้อมาเมื่อเช้า เออ
อ่าโอ้โอ้โอ้บันนี่แล้วเธอเออ
ยำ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 
เออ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 นี่เธอแย่งอาหารน้องกินเหรอ
อร่อยมากขอบอกขอบอก
เอออ๋อเป็นการ test ก่อนให้น้องกินใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอเคบันนี่ถ้าเธอให้อาหารน้องหมาเสร็จแล้วรีบขึ้นมาเร็ว
ได้เลยอืมขึ้นมาแล้วโอเยโอเย
โอ้เยโอ้เยโอ้
เอ้ยอะไรนะ
โอ้
ผู้มาเยือน
ผู้มาเยือนถึงสองตัวเลยน่ะนี่มันเจ้าแก๊งโซนิกตัวปลอมนี่
จริงด้วยชายเกิลจะมาทำอะไรบ้านเราน่ะ
โอ้ยแต่ไม่ต้องห่วงเรามีน้องหมาเรามีน้องหมา
เอาวิ่งมาแล้ว เจ้าหมาจัดการมันเออนี่ปะทะมันนี่จะมาทำบ้านเราพังเหรอเออ
ใช่จัดการมันเอ้ย ยี่เรามีน้องหมาว้ายบ้านพังแล้วบันนี่
โอ้บ้านพังหมดแล้ว
ทำไงน่ะเอ้ยเอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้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 เออจัดการมันเลยจัดการเจ้าโซนิกโอ้วิ่งไปไหนไม่รู้นะชายเกิลดูสิ
โอ้ โอ้โอ้ดูสิบันนี่โอ้ น้องหมาของเราแยกร่างเป็นหลายร่างเลยน่ะ
จริงด้วยชายเกิลจัดการมันว้าย
ได้บ้านพัง
มาจากไหนเนี่ยตัวสีเหลือง
โอ้บันนี่เธอไปแล้ว โอ้น้องหมาก็เอาไม่อยู่นี่น้อง
เฝ้าบ้านเราเลย จัดการเออ
เออ
เอ้ย
น้องหมาจัดการ
เจ้าโซนิกจัดการน้องหมาเราไปตัวหนึ่งแล้วชายเกิล
โอ้ยแต่ตอนนี้น้องหมาเราแยกร่าง
เจ้าสีเหลืองมาอีกแล้วชายเกิลระวังนะ
เฮ้ย ฉันว่านะเออเออว่าแต่เจ้าตัวสีเหลืองไปไหนแล้วฉันว่ามันต้องกลัวแน่ๆเลยอะดูสิบันนี่
โอ้ยเจ๋งแฮะเจ้าหมาเฝ้าบ้านได้ดีมากเลย
โอ้บันนี่มันมันมันไม่ได้กลัวมันกลับมาแล้ว
ชายเกิลระวัง โอ้
เฮ้ย
มันตบเจ้าหมาเราด้วย
ตายตายตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยใกล้บ้านเอียงบ้านเริ่มเอียงโอ้โอ้
โอ้โอ้แม่เจ้า โอ้เจ๊ก็บ้านจะพังแล้วเนี่ย
ไอ้
สรุปว่าหมาเรากันบ้านได้ไหมเนี่ย
มันคงช่วยป้องกันเราได้แต่ว่าป้องกันบ้านไม่ได้น่ะ
ป้องกันบันนี่ไม่ได้นะ โอ้เจ้าหมางอกมาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้เจ้าหมาแยกร่าง
โอ้ตายแล้วดีนั่นเนี่ยอ้าว บันนี่ทำเจ้าหมาตายไปตัวนึง
อ้าวบันนี่เธอระวังมันอาละวาดเธอนะเธอจัดการมันได้ยังไงกัน
วิว
โอ้เจ้าหมาการ์ตูนวูฟหนึ่งการ์ตูนวูฟสองการ์ตูนวูฟสามการ์ตูนวูฟสี่การ์ตูนวูฟห้า เอ๊ะตอนนี้เรามีเจ้าหมาการ์ตูนวูฟทั้งหมดห้าตัวน่ะ
นะโผล่มาจากไหนไม่รู้ชายเกิลแต่ว่า ฉันว่าเราต้องรีบขึ้นบ้านดีกว่านะเดี๋ยวเจ้าโซนิกพวกนั้นจะมาบุกอีก
โอเคโอเคงั้นเราต้องรีบขึ้นบ้านโอ้โหบันไดฉันสภาพบันไดฉันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
โอ้บ้านพังหมดแล้วชายเกิลทำไงดีรีบขึ้น
โอ้รีบขึ้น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 
ฉันเราไปอยู่ห้องอื่นต่อดีกว่า
ฉันว่าเราควรไปอยู่บนหลังคานะ
นี่บันนี่มาอยู่
คือฉันขึ้นมาอยู่บนหลังคาแล้วโอ้โอ ข้างหน้านั่น มีเจ้าโซนิก ซูเปอร์โซนิกตัวปลอมโผล่มาตั้งสี่ตัวแน่โอ้แต่ว่าน้องหมาเรามีถึงหกตัวฉันว่าเราเอาอยู่นะ
ใช่ชายเกิลงั้นฝากน้องหมาปกป้องบ้านเราด้วยนะ
จัดการมันเลย โอ้
โว้บ้านพังว่าบันนี่โดนหลอกไปแล้ว
โอ้ โอ้ตายแล้วตายแล้วบ้านพังโอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วน้องหมาจะช่วย
ชายเกิลหนีเร็ว
น้องหมาจะช่วยเราได้ไหมเนี่ยโอ้ฉันก็ว่า โอ้ฉันก็ว่าฉันก็ถอยดีกว่าว้ายอ่า
ว้าวชายเกิลมันมาแล้วน้องหมาก็ช่วยเธอไม่ได้ โอ้ในที่สุดเราก็ปกป้องบ้านเราไม่ได้ขนาดมีน้องหมาเลี้ยงไว้ในบ้านตั้งหลายตัวยังป้องกันไม่ได้เลยฮะ
เออบัดนี้ว่าแต่เออน้องหมาเป็นอะไรกันไปหมดแล้วนะดูสิทาง
มันนอนเล่นไงชายเกิลมันคุดคู้นอนเล่นอยู่ไหนดูใกล้ๆสิ
เฮ้ย คุณครูนี่กายกรรมหรือเปล่าเนี่ย
คุดคู้นอนเล่น
โอ้ว่าแต่น้องหมาการ์ตูนวูฟเรากลายร่างแล้วด้วยนะ
ว้าวดีจังที่เราเลี้ยงมันมาได้ขนาดนี้บันนี่รู้สึกภูมิใจ proud to be
โอ้โหนี่โตมาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ช่างโอ้เอา
เออเออมันมาอีกแล้วชายเกิล
บันนี่ มันมาอีกแล้วแล้ว
ฉันว่าเรารีบหนีออกจากบ้านดีกว่าเร็ว
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องหมากันเถอะโอ้ยโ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 ยฉันหนีแล้วนะ
ว้า ววุ่นวายไปหมดเลย วายบันนี่โดนลูกหลงแล้วชายเกิลแอะ
อ้าวโอ้โหโอ้โหบันนี่ เอิ่มชายก็ก็โดนลูกหลงนะวุ่นวายกันไปหมดแล้ว